กราบสวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน episode ที่เกี่ยวกับการให้บริการนะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ดิฉันไม่ค่อยอยากตั้งชื่อตอนว่าเป็นชื่อในเรื่องการให้บริการหรือเป็นเรื่องไหนๆนะคะ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยเราวิพากษ์สังคมนะคะ จากบุคคลที่มาจากหลากหลายอาชีพ หลากหลายการทำงาน บางทีท่านบอกดิฉันบอกหลากหลายอาชีพทำไมเอาพนักงานตัวเองมาคุย จริงๆพนักงานตัวเองนี่แหละเป็นอะไรที่ดิฉันได้คุยน้อยที่สุด เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันในลักษณะที่เราทำงานร่วมกัน แต่เราไม่เคยมานั่งวิพากษ์แล้วก็แยกแยะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆคิดยังไง ก็เป็นโอกาสดีที่ฉันได้มีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ได้ทำงานนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องๆ เราจะได้รู้ว่าน้องๆคิดยังไง รู้สึกยังไง วันนั้นเราค้างกันไว้ใน episode ที่แล้วอ่ะพี่อั๋นว่าการมองแล้วเกิดความเข้าอกเข้าใจคนอื่นเนี่ยมันเป็นหนึ่งในวิธีการ ของการทำธุรกิจสมัยใหม่ด้วยซ้ำ ที่เวลาเราขายรถให้ลูกค้าเนี่ย เราจะต้องการสิ่งนี้มากที่สุดเลย แต่ว่า ก็ได้แต่พูด แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างอันกับอาร์ตเนี่ยมีตัวนี้พี่เห็นชัด เวลาคุยกับลูกค้าพี่เห็น พี่จะขอร้องด้วยซ้ำว่าเราอย่ามีการ hunt หรือเรียกว่า hard sell ลากลูกค้าเข้ามาแล้วก็ทุบหัวเขาเรียกตีหัวเข้าบ้านอย่างเงี้ย เบนซ์ทองหล่อไม่ทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่อยากจะรู้ต่อไปว่า เคยสังเกตตัวเองไหมในเอาน้องอั๋นก่อน ที่อายุ 37 ปีเนี่ยตอนที่ทำงานเป็นคนที่ ดูแลเป็นพนักงานต้อนรับ บนเครื่องบินเนี่ย แน่นอนความต้องการของคนเนี่ยเราไม่พูดเรื่องขายรถเพราะว่ามันใหญ่ มันต้องวิเคราะห์ยาวลึกซึ้งหน่อย แต่ข้างบนเนี่ยมันต้องการอะไรต้องการน้ำต้องการอาหาร ต้องการการดูแลอย่างอื่น ต้องการความสะดวกสบาย
ครับ
สิ่งยิบย่อยแบบนี้ตอนที่อันทำงานเป็น ผู้ที่ต้อนรับ ผู้โดยสารบนเครื่องบินเนี่ยอันใช้หลักอะไรที่จะสังเกตคนจำนวนเยอะๆอย่างนั้นว่าความต้องการของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกัน ได้ หยิบ สิ่งเหล่านี้เข้ามา เป็นการคิดในชีวิตไหมครับ
อย่างนี้ครับตอนนั้นที่เห็นผู้โดยสารแล้วกันที่เห็นผู้โดยสารแต่ละคนเนี่ยจะมาด้วยการแต่งตัวไม่เหมือนกันวัยไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
วัฒนธรรมที่แตกต่างกันต่างชาติก็อาจจะมีวัฒนธรรมในการทำสิ่งเดียวกัน
อืม อืม
ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
โชคดีมากที่สมัยก่อนเขามีสอนว่าชาตินี้เขาเป็นประมาณนี้เขาชอบแบบนี้ อะไรที่เขาไม่ชอบอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
มันก็เลยทำให้เราเข้าใจเขาได้ง่ายขึ้นว่าอ๋ออันนั้นเราไม่ควรอันนี้เราควรนะครับเราก็
อืม อืม
stick อยู่ฝั่งที่ควรอย่างเดียวก็เพียงพอ
อืม
ครับ
ถ้างั้นพี่ถามน้องอาร์ตบ้าง ถ้าสมมุติว่า ใหญ่ขึ้นก็คือการขายรถ
ครับ
ความต้องการเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราต้องโฟกัสอยู่กับคนคนเดียวในขณะที่เราขายรถเนี่ย
ครับ
แน่นอนเราต้องดูแลเขาไปจนกระทั่งชั่วอายุขัย <laughs> พี่ใช้คำนี้นะเพราะว่าคุณวสันต์บอก
<chuckles> ครับ
ขายรถคันหนึ่งหมายความว่าดูแลจนตายอะไรเงี้ย
ครับ
เออ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตรงที่พี่อ่านพูดเนี่ย พี่พูดในบริบทที่ย่อยๆ
ครับ
แต่พออยู่ต้องขาย รถคันหนึ่งซึ่งมันบริบทมันใหญ่ขึ้น
ครับ
มันมี กระบวนการในการตัดสินใจ ซื้อและต่อจากนั้นยังมีกระบวนการการตัดสินใจที่จะใช้น้องอาร์ตต่อไปในการให้บริการหรือซื้อรถคันอื่นๆน้องอาร์ตใช้ศาสตร์อะไรในการดูแล
ถ้าเริ่มต้นก่อนเลยนะครับผมจะฟัง มากกว่าพูด
อืม
จะให้ลูกค้าจะถามโจทย์ลูกค้าว่าต้องการรถประมาณไหน
อืม
จะได้แนะนำเขาถูกครับ
อืม
แนะนำสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดครับ
อืม
ประมาณนี้ฮะพอทุกอย่างเรียบร้อยออกรถเรียบร้อยผมก็บริการบอกเขาตลอดเลยว่าพี่ไม่ต้องเกรงใจผมนะ โทรมาได้เลย24ชั่วโมงไม่อะไรก็ตามโทรมาให้หาผมได้เลยหน้าที่ของผมอยู่แล้วคือการบริการ หลัง
อันนี้พี่จับประเด็นได้ว่า อาร์ตใช้วิธีลูกทุ่ง ใช้วิธีแบบ
ครับ
เสนอตัวเลยอะ
ฮะ
แบบ ไม่ใช่วิธีที่เป็นลักษณะของการขายรถในพี่ไม่อยากเรียกเบนซ์ว่า luxury brand นะ พี่อยากเรียกว่ามันเป็นแบรนด์หนึ่งแหละ
ครับครับ
ที่มันแพงหน่อยแต่ว่ามันไม่ถึง
ครับ
luxury
ครับ
สำหรับบางคนอาจจะ luxury
ครับ
แต่มันมีที่ luxury กว่าเราใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แสดงว่าจริงๆอยู่ใช้ความเขาเรียก การ เป็นกันเองกับลูกค้ามากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับจะพยายามเป็นมิตรกับลูกค้าครับ
แล้วเคย เขาเรียกอะไรอะ compare เคยเปรียบเทียบไหมกับ บางคนที่ใช้วิธีการ formal กับลูกค้ามาก กับอาร์ตใช้วิธีที่ casual กว่าเออมันต่างกันเคยสังเกตไหมครับ
ก็ ครับลูกค้าเขาก็บอกรู้สึกสบายใจแบบเออน้องไม่บีบไม่อะไรคือให้คำตอบพี่ได้เขารู้สึก happy สบายใจที่จะซื้อ
อืม
ประมาณนี้ฮะผมก็
อืม
happy ลูกค้าบอกอย่างนี้ผมรู้สึก
เป็นมิตรหายเหนื่อย
หายเหนื่อยฮะ หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยจริงๆ
แล้วอยากจะช่วยเขาอยากจะ
ใช่ผมยินดียินดีแนะนำ
แสดงว่าจริงๆอาร์ตมองงานเนี่ยมันคืองานที่แบบไม่ใช่งานอะแต่เป็นการที่เราทำงานไปด้วยความไม่เครียดอะเราทำงานด้วยความ
ครับ ผมพูดตรงๆผมมาทำงานผมไม่เหนื่อยเลยนะฮะ
อืมน่ารักมากได้ยินอย่างนี้
ถ้าอะไรที่เรารักมันจะไม่เหนื่อยผมรู้สึก
อืม
<chuckles> มีความสุขที่มาทำงานทุกวัน
ไปหัวเราะใส่ลูกค้าอีกสิเรา
ผมประจำเลยครับ
อ่านแล้วครับเพราะว่าอ่านเนี่ยจะเป็นลักษณะของ formal มากกว่า art เท่าที่พี่เห็นนะ เพราะว่าจริงๆเคยเป็นพนักงานต้อนรับด้วยบนเครื่องบินด้วย แล้วเป็นผู้ใหญ่ด้วยในเวลาเดียวกันก็เป็นคนที่ formal อยู่แล้ว อันต่างกับอาร์ตยังไง ลองเล่าให้พี่ฟัง
ตั้งแต่ก่อนขายเนี่ยครับเจอลูกค้าจะขออนุญาต เป็นคำถามปลายเปิดทั้งหมด
อืม
คำถามปลายเปิดทำให้เราได้ทราบความต้องการของลูกค้า
ครับ
พอเรารู้ความต้องการของลูกค้าเราถึงจะสามารถ provide สิ่งที่ลูกค้าต้องการได้
อืม
อันนั้นหมายถึงก่อนและระหว่างที่ขายนะครับ
อืม
หลังการขายเช่นกันใช้เทคนิคประมาณเดียวกันก็คือถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ยโทรมาได้ตลอดเวลาหรือไลน์มา
อืม
ลูกค้าซื้อรถกับผมมีเบอร์ผมคนเดียวไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย
อืม
ที่เหลือขาดอะไรผมบริการให้หมด
อืม
ครับ
อืม
หลักๆก็จะเป็นประมาณนั้น
แต่เท่าที่พี่ดูเนี่ย หนูจะเป็นคนที่ดูเป็นเขาเรียกอะไร เป็นลักษณะของคนที่ formal อะ formal กว่า ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วอาร์ตเป็น casual จะดีกว่าไม่ใช่ ทั้งคู่ใช้ลักษณะในการ approach จากต่างกันนะคะ มันอยู่ที่พี่เคยคิดจะทำถึงขนาดว่า สมมติลูกค้าเป็นคนที่ casual เป็นคน talent talent ถ้าจับได้อย่างนั้นพี่คิดจะทำนะ แต่ทำไม่ถึงตรงนั้นก็คือพี่จะโยนเจ้าอาร์ตไป แล้วถ้าลูกค้าคนไหนเป็นคนที่ formal แล้วเป็นคนที่แบบมาแล้วตึงใช่รู้ไหมเนี่ยว่าฉันรวย รู้ไหมเนี่ยว่าฉันคือใครอะไรเงี้ย พี่จะโยนไอ้เจ้าอันไป พี่เคยคิดจะทำแบบนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ทำอย่างนั้นยากอยู่ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ดี ขนาดเศรษฐกิจไม่ดีแกยังขำอ่ะ เจ้าอาร์ตฉันขำเธอมากเลย เศรษฐกิจไม่ดีแล้วเราก็ร่วมกันคิดว่าเราจะทำยังไงนะคะ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่คือผู้บริหารก็คิดไปทางหนึ่ง แต่ในเวลาเดียวกันเช้าก็จะมาโดนเทศนาตอนเช้าจากคุณวสันต์อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย แต่พี่จะไม่ยุ่งกับพวกอยู่เลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราก็ร่วมมือกัน ทำในสิ่งที่คิดว่ามันจะพากันไปรอดแหละ ตอนเนี้ย วินาทีนี้ใครบอกว่ารอดนะ ใครบอกว่าเก่งนะ ใครบอกว่า โอ้ยพี่ไม่มีเชื่อใครเลย เพราะว่าแน่มาจากไหน ต่อให้ ขี่ม้าสามเสียนมาก็พี่ก็คิดว่ามันไม่มีทางหรอก เพราะว่านอกจากเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเนี่ย คนยังมองไม่เห็นอนาคตด้วย เขาก็กำเงินสดไว้ในมือ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจะเข้าในโหมดของเรื่องสังคมแล้ว ครั้งหน้าใน episode หน้าเนี่ย พี่จะชวนคุยแล้ว จากการที่เจอคนเยอะๆเนี่ย พี่จะเริ่มอยากรู้ว่าในใจของเราสองคนเนี่ย เราฝึกตัวเองมายังไง เราถึงเป็นคนที่เข้าใจคนได้ พี่จะถามลึกลงไปว่า ตัวเราจริงๆเนี่ย เคยสังเกตตัวเองไหมว่า เราเป็นคนที่เป็นปัจเจกมาก After work ปุ๊บยายพี่ไก่อย่ามายุ่งกับชีวิตผมนะ ผมจะเป็นยังไงเรื่องของผมนะ คุณวสันต์อย่ามาสั่งโน่นสั่งนี่นะ คุณพลอยอย่ามาอะไรนะอะไรอย่างนี้ หรือในเวลาเดียวกันโทรมาเถอะครับ ถ้ามีอะไรผมยินดีให้ความช่วยเหลือ ผมเชื่อว่าจริงๆเรากำลังทำงานร่วมกันสวยไปไหมเราทำงานร่วมกันแล้วเราจะร่วมกันพา คำสวยมากเลยเราเบนซ์ทองหล่อรอดไปด้วยกันอะไรประมาณนั้น แต่จะเป็นคำถามใน episode หน้า เพราะว่าเวลาเราหมดลงเร็วจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ episode นี้เราต้องลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ